รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งสวยๆ มาให้ท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ราคาแบบโปรโมชั่น โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า ค่ะ มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ค่ะ กระจกไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อค เบาะหนังค่ะ รถบ้านพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารครบนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ต่อรองหน้ารถกันได้ค่ะ เลขไมล์ สองแสน โลนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินค่ะทุกท่าน ตัวรถสภาพสวยนะคะ ทั้งภายนอกภายในค่ะ ดูรูปเบื้องต้นกันได้เลยนะคะ เลขไมล์ก็แสนกว่าโลค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้ไปดูตัวจริงได้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แอดใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป มีเบอร์ติดต่อผู้ขายด้วยค่ะ โทรอัปเดตสถานะของรถกันก่อน ถ้าขายแล้วก็แวะมาคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ